เครื่องไมโครเวฟซัมซุงนะครับ อาการ เสียงดังนะครับ เปิดแล้ว มีเสียงร้องดังนะครับ ผมลองให้ดู นะครับ ก็อาการเสียงดังพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ไมโครเวฟนะครับ เกิดจาก ตัวพัดลมระบายความร้อนของไมนิตรอนนะครับ ก็เดี๋ยวทำการตรวจสอบนะครับ โอเคก่อนอื่นก็ต้องถอดฝา ชุดบนนี้นะครับ ถอดฝาหลังออกนะครับน็อตด้านข้างนะครับ ด้านหลังเดี๋ยวยกฝาตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับพอ เปิดฝาหลังฝาเครื่องมานะครับ ตัวตำแหน่งของมอเตอร์ระบายความร้อนนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แทบจะทุกเครื่องเลยนะครับ ต้องบอกว่าแทบจะทุกเครื่องเลยอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะดังมาจากตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถอด ตัวมอเตอร์ออกมา ทำความสะอาดนะครับ ใส่จาระบีใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจต้องอัดบูทเพิ่ม ก็ได้นะครับ หรือท่านใดจะ ซ่อมไม่เป็นเนาะก็ เปลี่ยนใหม่ทั้งตัวก็มีขายนะครับ ทางร้าน ร้านอะไรเขามีขายนะครับ ตัวนี้ หมุน เอามือหมุนยังดังเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ทำการถอดออกมานะครับ มันแล้วแต่รุ่นเนาะตัวนี้เป็นน็อตด้านหลัง2ตัวนะครับ ผมว่าตัวนี้ถอดง่ายหน่อยนะครับ มันไม่ติดกับโครงตัวอื่น บางรุ่นก็ต้องถอด ยกชุดเลยนะครับ ข้างหลังตรงนี้แผงตรงนี้ทั้งพลาสติก ตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ผมมองว่า ถอดแค่น็อต สองตัวนี้น่าจะเอาออกมาได้นะครับ แล้วก็ถอดสายออกนะครับ สายมี3เส้นนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวถอดตัว พัดลมออกมาก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ทำการ ถอดตัวมอเตอร์ออกมาแล้วนะครับ หรือว่าพัดลมนั่นเองนะครับ ยังดังอยู่ปะ น่าจะดังจากตัว ทางข้างด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ทำความสะอาดนะครับ พวกขี้ฝุ่นนะครับ ต่อมานะครับก็อาจจะต้องใช้ เศษผ้าหรือว่า นะ เศษผ้าสำลี ก็ได้นะครับ ผมจะใช้เป็นทิชชู่นะครับ ยัดเข้าไปในรูนะครับ ทำไมต้องยัดไปนะครับเพื่อจะได้ใส่ ตัวน้ำมันตัวนี้นะครับ เหมือนจะมีน็อตอะไรหล่นนะเมื่อกี้ โอเค ก็เป็นน้ำมันที่ใช้กับ หล่อลื่นพัดลมนะครับ มันเข้าไป โอเคแล้วก็ใส่กลับไปคืนนะครับ ไม่มีอะไรนะครับก็ แค่มันฝืดแล้วก็มันทำให้เสียงดังนะครับมีการ เสียดสี แล้วก็จะทำให้มัน มีเสียงดังขึ้นนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมใส่ตัว อะไรนะ เช็ดชู่เยอะไปนะครับ มันหนาไป ลองใส่น็อตดูก่อนนะว่ามันจะ แน่นไปหรือเปล่า น็อต2ตัวซ้ายขวานะครับ นี่เนาะ ก็ ใส่ น้ำมันเพิ่มอีกนิดนึง เลิกดังแล้วนะครับ เนาะ ก็เมื่อกี้หมุนมือเปล่าก็ยังดังนะครับ เดี๋ยวทำการประกอบเข้าไปคืนไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวมาลองนะครับ อันนี้ลองเสียบไฟเนาะ ตอนนี้คือ ใบพัดหมุนแล้วเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว ไมโครเวฟ ร้อนปกติใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่า ช่วงที่เครื่องทำงานนะครับ แล้วก็เกิด อาการเสียงดังเสียงหอนเสียง วีดหรือว่าเสียง แปลกๆนะครับ ที่ไม่ใช่ เป็นเสียงที่เกิดมาจากจานหมุนนะครับ ส่วนใหญ่เลยก็จะเกิดมาจากตัว พัดลมนะครับ พัดลมเสียงดังนะครับ ถ้าซ่อมไม่เป็นนะครับ ก็ มีขายทั่วไปนะครับ จดรุ่นจดเนี่ยรหัสมันอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง แถวนี้นะครับ แล้วก็ เรียกว่า ถอดไปเทียบที่ร้านเลยก็ได้นะครับ ก็มีขายกันอยู่หลายรุ่นนะครับ ส่วนใครที่ซ่อมเป็น หรือว่าพอมีอุปกรณ์ในการซ่อมนะครับ ก็ ทำการตรวจซ่อมเองก่อนก็ได้นะครับ บางที ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละ มัน บูทมันเบียดนะครับ บูทมันแห้ง จริงๆหยดน้ำมันใส่จาระบีก็หายแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ